สู่บทแห่งการเรียนรู้ทักษะการเป็นตัวร้าย โอเคครับ กลับมาอยู่กับวิโอล่าและ MJ กันต่อนะครับ ตอนนี้เราเลเวล 3 เรียบร้อยครับ แล้วก็ skill ที่ต้องเรียนรู้เห็นปะผมเตรียมความพร้อมมาเรียบร้อยแล้วอะพร้อม up กันเลยไง แล้วก็เงินที่ได้ก็คือ 21 per hour ครับ ยังไม่เยอะอะ ผมว่าเราต้องทำอย่างอื่นเพิ่มเติมเนาะ ไปหาขโมยของอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขามี skill เสริมแล้วครับ ก็คือจาก part แรกเราวาดรูปเอาทำนองนี้ไง แล้วก็เก็บรูปเอาไว้สะสมสำหรับการจ่ายค่าบ้านของเรา เพราะว่าค่าบ้านผมอ่ะมันไม่แพงนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะแบบหลักหมื่น ไม่ถึงครับ แค่ประมาณ 1,600 เอง นิดเดียวอ่ะ โอเคเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ ผมแต่งตรงนี้ไปเพิ่มเติมครับ เพราะว่าตอนนี้มันหน้าหนาวเนี่ย เราก็มีตรงนี้เพิ่ม นี่ไง เอาไว้คลายความหนาวของเรานั่นเอง ก็จะมีตรงนี้เพิ่มเติม ส่วนข้างล่างยังไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ ลงเก้าอี้ให้เขา แล้วก็ห้องนอนเพิ่มเติม ก็จะมีทีวีครับ ผมลืมลงทีวีอ่ะใน part แรกอ่ะ เราจะไม่เห็นทีวีในบ้านนี้เลยนะ ก็เลยลงเพิ่มเติมมาให้เขาหน่อยละกัน ส่วน skill ไม่ต้องเรียนแล้วเนาะ โคตรสบายอ่ะ แต่ daily task ตัวนี้จะเปลี่ยนไปแล้วครับ ระดับ 3 เราต้องเหมือนกับ friendly นะ เข้าไปหาผู้คนทักทายอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ค่าตัวนี้ครับ เดี๋ยวนะ เขาต้องการอะไรหรือเปล่า หิวข้าว เราไปกินข้าวนอกกันดีกว่าไหม พื้นที่ตรงนี้มันใหญ่ครับ เราจะเดินทางได้ไกลไงเห็นป่ะ แล้วก็มีร้านอาหารแถบตรงนี้ด้วย นี่ ใกล้ๆตรงนี้ ที่ผมสร้างเอาไว้ก็จะมีตรงนู้นครับ นู้นน่ะ นี่ไง มันจะเป็น port เอาไว้แบบเที่ยวได้ มีแหล่งช้อปปิ้ง มีบาร์อะไรอย่างเงี้ย อยู่ตรงนี้เลย ผมสร้างเอาไว้ speed build แล้วก็จะมีโบสถ์เพิ่มเติมตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ร้านอาหาร โอเค มาตรงนี้ดีกว่า กินอาหารนอกบ้านกันดีกว่า พิซซ่า พิซซ่า อันนี้จะเป็นโบสถ์ที่ผมเคย speed build ไว้นานแล้วครับ ไม่ได้เข้าไปตกแต่งเพิ่มเติมเลยอะดูดิ skill สร้างเมื่อก่อนยังไม่เยอะไงเนาะ หลังคาอะไรก็เลยแบบดูแปลกๆหน่อยอะ เดี๋ยวค่อยไปสร้างเพิ่มโบสถ์ได้ประมาณเนี้ย แต่ก็สวยอยู่อะ คือโบสถ์อะไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้เลยครับ ผมก็เลยสร้างตรงเนี้ยให้เป็นเหมือนกับสถานรับเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ตรงนี้ แค่นั้น มันจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย แต่ถ้าภาคใหม่มาอาจจะมีการแบบ Ghostbuster ล่าผีอะไรนี้นะ น่าจะมันโคตรเลยทีเดียว โอเค มากินข้าวก่อน เราจะได้ทำ Daily Task ตัวนี้ให้ผ่านครับ ผมอยากให้มันขึ้นไวๆไง เขาต้องทำ Daily Task ทุกวันน่ะ น่าจะดี ตอนนี้ระดับ 3 แล้ว แล้วก็ skill โอ้ easy นะ ผมนึกว่ามันจะยากกว่านี้อ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีของอะไรใหม่หรอกครับ เราต้องรอเลเวล 7 ก่อน ถึงจะสามารถที่จะปลดล็อกระดับสายงานได้นะ ตอนนี้มันมีแค่นี้เลยโอเค กินข้าว พิชช่า
Birosh.
เราต้อง friendly ใช่ไหมถึงจะผ่าน
Ah, Nubia.
อ๋อมีนี่ด้วยครับ respectful ด้วย แล้วก็ friendly นี่ไง ทักทายมาหน่อยดิ เชะ
Soul.
เด้อ
Ooh, Nitva, Nitva, Nitva.
ทักทายคนขายว่ะ
Foo Bame Zapanabi.
ส่วนไอตัวเนี้ยครับ เนี่ย ไอตัวเนี้ยผมผ่านแล้วระดับแรกอะเข้าไปเหมือนกับแกล้งคนในบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย ผมผ่านเรียบร้อยแล้ว เหลืออันเนี้ยเนี่ย เราต้องไม่เหมือนกับแกล้งคนอื่นครับ ให้เขาไม่ชอบเราอะ
Pobana! Doroy Bobana!
มันขาดไก่ตัวนี้เนาะ โคตรเซ็งเลย
Zomba Creeb!
เพราะว่าไอตัวเนี้ย Public Enemy อะครับ
Nosma?
มันต้องเป็นสายโจร นี่ไง ซึ่งผมไม่ผ่านไอตัวเนี้ยแน่นอนครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นสายโจรไง ไม่ได้สายงานตัวนั้น ผมจะเล่นสักระดับ2แล้วกัน น่าจะดีอะจะได้เก็บ point ไม่ใช่อะไรครับ ตอนนี้เขามี600
Menerchi Nosma?
point แล้ว
Oh, Habinka!
ชึบ ผ่านไหมเนี่ยทำไมไม่ผ่านนะ
Plunif Clownf!
เราต้องแกล้งมันเหรอ หรือว่ายังไง
Branfe!
เดี๋ยวนะ
Bivos! <laughs> Oh, Mivasabe!
มีน
Huh?
แกล้งมันแกล้งมัน เฮ้ มันมีคนมาคุยกับเราเพิ่มเหรอ
Dirty Slew.
เขาปั่นจักรยานกัน เรายังไม่ได้ซื้อจักรยานเลยครับ
Oh, Webney.
เก็บเงินอยู่ไงตอนนี้
Roby?
ชึบลองแกล้งมาดูดิ ว่าเป็นไง
Yeah, wavy splecky.
Glorme Habatu.
ไอ้นาย
Amush Bina Gome.
Phobeum Ipsa Jaruk, huh?
ดูมัน ใช่ไหมเนี่ย มาร่วมวงสนทนากับเราเฉยเลย
Ah, <laughs> ah, Nopsa, huh?
แกล้งไม่ได้ครับ เราต้องแกล้งคนข้างนอก โอเคมา ไอ้นี่
<sighs>
Lumta.
นี่ไงครับ แกล้งแล้วแกล้งแล้ว
Gurgadon
Him.
เฮ้ทำให้ตกใจ
Oh,
ผ่านไหมเนี่ย
oh,
มันไม่ชอบอะดูดิ ยืนนิ่งเลย
Barzo.
โอเค
Siklau.
ก็ได้ประมาณนี้ เอ้า ชอบเฉยเลย
Amira Fukanoi.
ไอ้นาย
<laughs>
แต่เนี้ยไม่ขึ้นเนาะ
Huh? Minshuk
dislike อะ
Sakwanarium Ob
Flexo.
เราเหมือนต้องไปโซเชียลหรือเปล่า
Yazilf.
แล้วก็ mean ครับ
Fanadai.
คำสั่ง mean ถึงจะผ่านไง
Ravuda.
mean ก็จะเป็นตัวนี้แหละ ไอ้พวกนี้
Ooh, Nitva,
Arpanaya Boninka.
ผมว่าอันนี้มันยากครับ
Nitva, Nitva.
Kisno.
Public Enemy อะ
Capanorm
Name's
เพราะว่าเราไม่ได้เล่นโจรไง
Sacramario.
Baby.
Huh?
เราต้องเล่นโจรอะถึงจะได้
Smurgs. Shumba Smurgs Unga.
อันนี้มันก็จะยากนิดนึงเกลียดเด็กเกลียดเด็ก
Vemboy Barovi.
ไม่คุยหรอกหนูอะ
Gunganayansa.
เราจะเป็น enemy กับทุกคนบนโลกใบนี้นะ
Pobana! Doroy Bobana!
เขาใช้คำสั่ง mean น่าจะดีสุด
Zomba Cream!
แกล้งมันแกล้งมัน
Plunif Clownf!
ปั้นดินเหนียวอยู่ไอ้นาย
Bramfe!
ใช่ไหมเนี่ย
Bivos! <laughs> Mivasabe! Huh?
ไม่มีอะไรเล่นใช่ไหม
Short Varric.
ฮะ
Lamina?
นี่ไง
<laughs>
Lenard.
Yibs! Valmeep?
แกล้งมันครับ
Yibs!
Moochie Peachy.
ให้มันติดลบทำนองเนี้ย
Fabici?
Shady Balooey.
Yibs!
แต่ก็ไม่ขึ้นครับ
Yibs.
ขึ้นยากเนาะ
Okinigame.
ดูดิ
<laughs> Omove.
กว่าจะขึ้นแต่ละอันน่ะยาก
Left Serve.
มันจะมีอีกอันหนึ่งครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย เป็นเหมือนกับไอ้นี่เลยนะ ผู้นำการแกล้ง ไอ้ตัวเนี้ยผมผ่านแน่นอนครับ เนี่ย ระดับ4แน่นอน เพราะฉะนั้นเราไปเล่นสายนี้ดีกว่าไหม การผ่านของ quest อะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันแรกอะเราต้องเป็นโจรเท่านั้นเองครับ mastermind ไอตัวเนี้ยที่เราได้ ส่วนอันเนี้ยเราจะได้ตรงนี้ครับ Tormentor ไอตัวเนี้ยจะเข้ากับสายงานของผมมากกว่าไง เพราะฉะนั้นเป็นอันนี้ดีกว่าครับ ชึบ
Ambas.
โอเค
Ooh, Nitva, Nitva, Nitva.
อันนี้ก็ยังไม่ผ่านเลยอะ เราต้อง friendly อย่างเดียวเลยเหรอ
Ooh, Ames
Yeah,
ผมไม่อยาก friendly กับมันไง
Navy.
ขโมยของก็ไม่ได้ครับ
Sminchi
Zepana Vinva.
การขโมยของอะเดี๋ยวผมจะพาไป part หลังๆเลย เพราะว่าเราจะสามารถหาเงินพิเศษได้ จากการขโมยของทำนองเนี้ย ไอ้ตรงนั้นน่ะ จะทำให้เราได้เงินแบบเยอะๆเลยครับ ผมอุตส่าห์ทำห้องแบบเก็บของไว้แล้วไง ห้องแบบแห่งการขโมยทำนองนี้อยู่ในบ้านผมเลยนะ แต่ยังไม่มีของที่ขโมยมาเลยอะเดี๋ยวพาไปขโมยครับ part หลังๆ ตอนนี้ขออัพงานให้สัก7ก่อนละกัน ขอให้เปลี่ยนสายงานก่อนเนาะน่าจะดีอะเพราะว่าสายงานสำคัญสุดครับสำหรับการเล่น season ของเขาไง โอเคกลับบ้านดีกว่าตอนนี้ พร้อมทำงานพรุ่งนี้กันครับ อีก 12 ชั่วโมง ขอตัวนอนก่อนวันนี้ เจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้ครับผม ไอตัวนี้เลยไม่ผ่านเลยเนาะดู โคตรเซ็งอะต้อง friendly กับคนอื่นไงครับ ผมไม่ได้ friendly เลยเนาะเมื่อกี้เข้าไปแกล้งมันอย่างเดียวเลยอะโคตรมันเลย การแกล้งคนเนี่ย โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับผม ขอทำงานสักรอบหนึ่งใน part นี้ น่าจะแจ่มเลยทีเดียว ต้อนรับเช้าวันใหม่ ไอตัวนี้ผมรู้แล้วครับ คือเราต้องมีเขาไปเรื่อยๆแหละ แกล้งไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเขาจะโมโหอ่ะ แล้วก็อาจจะมีการไฟกันทำนองนี้ครับ ถึงจะแบบผ่านตัวนี้ไง ก็คือ2ซิม เราก็ต้องเอาซิมที่มันแบบสีแดงอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะ 50% นะ แล้วมันจะมีคำสั่งแบบชกต่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราผ่านตรงนั้นปุ๊บ เราก็จะได้ตัวนี้ครับ ผมเข้าใจแล้ว ไอตัวนี้เดี๋ยวค่อยทำ part หน้าแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลานานไง ผมอยากให้เขาหยุดก่อนครับ อีก2วันเราก็หยุดแล้วอะตอนนี้เราก็ทำงานก่อนแล้วกัน ฝึกฝนทักษะก่อน เราจะได้แบบเลื่อนสายงานไวๆ ไอตัวนี้เลยไม่รู้เลยอะดูดิ ไม่ผ่านเลย interact ตัวเนี้ย เราต้อง friendly อย่างเดียวเนาะ ตอนเช้าคงจะมีคนตื่นปะวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เขาไม่ตื่นกันช่วงเช้าอย่างนี้หรอก ตอนนี้มันตี 3แล้วก็ตื่นซะไวเลยหนูอะเนี่ย ไม่มีคนเลย ถ้ามีก็มีแต่พวกอันนั้นเนาะ พวกแวมไพร์อย่างเงี้ย พวกผีอะน่าจะมีประมาณนั้นแหละ ไม่มีคนหรอกครับ ตอนนี้หิมะมันตกด้วยไง เนี่ยนี่คนนี่คน แต่ผมว่าไม่ทันแล้วแหละ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วอะอ๋ออีก4 ชั่วโมงทำงานแล้ว โอเค เราเตรียมความพร้อมตัวเองดีกว่า ขอทำงานก่อนตอนนี้ ดู
Oh.
เมื่อไหร่จะเก่งทำอาหารเนี่ย แล้วตรงนี้ก็หนาวด้วยเนาะ เนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันไอ้นี่ครับ มันเป็นพื้นที่เปิดโล่งไง มันก็เลยหนาวเนี่ย ผมต้องหาอะไรมาลงปิดทำเป็นกระจกใสๆใหญ่ๆดีกว่าเนาะ มันน่าจะสวยอะอันนี้เขาหนาวเกิน มันไม่เหมาะกับสภาพอากาศอย่างนี้เนาะ มันต้องเป็นแบบฤดูกาลปกติอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะดีไง ดู เดี๋ยวทิ้งให้หนูอะโอเคกินข้าวก่อน ผมชอบชุดนอนเขาอะชุดนอนเขาน่ารักดีนะ ดูดิ เป็นชุดแบบเปิดไหล่น่ารักสุด นี่ไง แล้วก็หน้าแบบไม่แต่งหน้าก็ประมาณนี้ครับ น่าจะยาวๆหน่อย หนาว เดี๋ยวผมลงอันนั่นครับ เตาผิงไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งอะทางเข้าตรงเนี้ย ไม่ไหวหนาวเกิน แล้วฤดูหนาวก็อีกยาวเลยดู โคตรเซ็งอะ เล่นจนจบซีซั่นนี้ยังไม่หมดฤดูหนาวเลยเนี่ย สุดเศร้า โอเคพร้อมทำงานวันนี้ ไม่น่าจะ up นะ เพราะว่าตัวเนี้ยยังไม่ผ่านเลยครับ น่าจะสักประมาณหลอดสุดท้ายอะน่าจะใช่ แต่ลองไปทำงานวันนี้ดูก่อนว่า up หรือเปล่านะ
Ah.
เด้อ ไม่แต่งหน้าแล้วหน้ายาวๆเนาะคิดถึงจูเลียเลยเนี่ย เดี๋ยวไปหาจูเลียดีกว่า โอเคไม่ up ครับอีกหน่อยเดี๋ยวเองอยาก up เนี่ยงั้นทำพวกนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ skill ก็เหมือนเดิมนะไอ้ friendly อ่ะผมรู้แล้วคือเราต้องคุยไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนกว่ามันจะผ่านไม่ใช่ว่าคุยนิดเดียวถึงจะผ่านนะครับไม่ใช่เราต้องคุยไปเรื่อยๆเลย interact ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราคุยโทรศัพท์ ได้ปะวะ ไม่ได้ครับเนี่ยเราต้องคุยกับเพื่อนรอบๆบ้านอะไรอย่างนี้ถึงจะได้ครับ เสียดายผมน่าจะอยู่ในเมืองอะแต่ผมชอบวิวทางนี้ไงก็เลยมาสร้างบ้านให้เขาทางเนี้ยเนี่ย เราจะได้เห็นทางนี้ทำนองนี้ เห็นแบบขอบสะพานสูงๆเห็นแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวภาคใหม่ผมน่าจะมาเล่นเมืองนี้แหละครับมันมีโบสถ์อยู่ไง น่าจะไปแบบเรื่องโบสถ์อะแหละโอเค เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเราชวนโพลี่มาบ้านแล้วกันเนาะผมจะลองดูว่าเราจะผ่านตัวนี้ได้หรือเปล่าครับ ขออาบน้ำหน่อยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยทำ part หน้าเดี๋ยวจะไปลุยกันเพราะว่าเราทำได้ยาวแน่นอนครับเนี่ย mischief อะเป็น skill ที่ต้องใช้อยู่แล้วครับแน่นอนนะเพราะว่าถ้าเราจะไปเล่นสายเนี่ย ตัวร้ายเราก็ต้องใช้ mischief แน่นอน ตอนนี้ skill เขาเท่าไหร่แล้วดูก่อน3 up ขึ้นไปได้เรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวนะงาน art จะ up แล้วเหรอ ผมอยากให้10งาน art อ่ะ อันนี้ masterpiece ป่ะเนี่ย700ขายไปเลยดีกว่า ชึบ แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวนี้กันเนาะเนี่ยไอตัวเนี้ยทำให้ผ่านดูพรุ่งนี้เราจะได้ up สายงานไงผมอยาก7แล้วเนี่ยอยากเปลี่ยนสายงานเป็นวายร้ายแล้วเงินน้อยเกิน ได้เงินวันละพันโคตรเศร้า ค่าไฟผมก็จ่ายไปเรียบร้อยครับแต่ค่าไฟไม่แพงนะ ประมาณ 1,900 เองเห็นปะ easy วาดรูป3รูปอะเราก็จ่ายค่าไฟบ้านเราได้แล้วไงแล้วดู อะไรวะเนี่ย อ๋อต้นขยะ โคตรเซ็งเลยแต่ผมลบก่อนครับหมดกันความสวยบ้านผม มันมีเหมือนกับคนมันล้มกระถังขยะผมอะแล้วขยะมันก็แบบลอยเต็มไปหมดทึโคตรเซ็งต้องมานั่งลบก็ว่าอยู่ต้นอะไรมันลอยวะผมไม่เห็นไงครับเพราะว่ามันหน้าหนาวอะโคตรเซ็งเลยโอเค เดี๋ยวออกไปกินข้าวกับหนูพุดดิ้งไหมเอ้ยหนูทวิน ดูก่อน อยู่บ้านก็ได้ครับไม่เป็นไร ทำอาหารที่บ้านกิน เราจะเอาข้าว friendly เฉยๆครับ ทำเป็นแบบกลุ่มเลย แล้วก็ชวนหนูทวินมากินข้าวที่บ้าน รู้จักหนูทวินกันไว้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นใน DLC หน้าแน่นอน เขาจะเป็นตัวหลักของ DLC หน้า หนูทวินนะ ขายรูป ทำอาหาร แล้วก็ชวนหนูทวินมา อ่ะฮะ นี่ไงหนูทวินมาแล้ว เมนของตัวหลักภาคใหม่ของผมนะ เดี๋ยว เฮ้ น่ารักดี หน้ายังแตกเลยหนูอะคนนี้เขาเป็นน้องสาวคนเล็กนะครับ จะมีพี่สาวด้วย น้องสาวก็จะโพลี่ นี่ไงเห็นปะ เป็นตัวละครสองคนที่โดนจูเลียสาบครับ จากคนปกตินะ หน้าเขาเลยแตกๆอย่างเงี้ย เนี่ย เขาเป็นไอ้นี่นะครับ
Una Narca Naps.
เป็นพวกแม่มดนะ
Awavine. Floopy.
เถอะคุยคนเดียวอีกต่างหาก โพลี่
Bespinau.
เคมากินข้าวก่อนโพลี่อ่ะหนูอ่ะ หิวข้าวใช่ไหม เราจะได้ friendly ตัวนี้ให้ผ่านครับ ต้องรอก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย รีบกินไงหิวจัด วิโอล่า มาแล้ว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  เขาอยู่แก๊งนี้เลยนะครับ แม็กซ์เน็ต เป็นแก๊งไอ้นั่นครับ สีส้ม rainbow สีส้มนะ แต่เป็นแมสเนสเลยครับ เป็นกลุ่มที่แบบ มหาโจรเลยทำนองเนี้ย มหาร้ายวายร้าย ชับโอเค แล้วการคุยเราต้อง friendly อย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะ Ask about day ทำนองนี้ครับ
Seneca Finabe.
เราต้องคุยไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะ
Philip Grania. <laughs> Ebony Flurba.
อ๋อ ให้ของขวัญได้ด้วย โอเค
Oh,
Ask Mary
Bonangravi?
มีแค่นี้เหรอ
<laughs> Oh, yes.
คำสั่ง Ask to leave ชึบ อ๋อ เราไอ้นี่ได้ครับ ให้ความรู้ได้ Color t o g โอเค ขึ้นไหม Just started นี่ไงเห็นปะเราต้อง
Mm-hmm.
friendly ไปเรื่อยๆครับ
Bale, Uza Chuva.
โดยใช้คำสั่งตัวนี้แหละนี่
Uh-huh. Habini Yokia.
friendly ตัวนี้ ถึงจะผ่าน นี่ไง 25% โอเค เข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะ ให้เขามาเหมือนกับมาที่บ้านเราทุกวัน
Kid Kuba Koiba?
Nubby!
อะไรมันเน่าอ่ะหนูอะ ทำเสียง
Oh, Yibs.
อ๋อ โต๊ะเน่าเนี่ยโต๊ะตัวนี้เน่าวะ
Yebene Lobo Barnefi.
โคตรเซ็งเลย
Wabarani Zumze.
อ่ะฮะ ทายดูคำเดา
Banumi. Jospa.
funny ได้เปล่าอ่ะ ลองดูดิ
Chelner.
ตอนนี้มัน 50 ลองดูว่าถ้าเราเอาคำ
Gungane.
Ha!
สั่ง funny อ่ะจะผ่านหรือเปล่า
<laughs> Yibs.
เอ้า ไม่กินข้าวแล้ว เก็บจานก่อน
Ugh.
แชบ ไม่อร่อยใช่ไหม
Ah.
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยหนูโพลี่อ่ะ ดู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  หน้าแตกอยู่อะ ตัวละคร main ของภาคใหม่ผมครับ นี่ไง ทำความรู้จักเขาไว้ก่อน ถ้าใครอยากรู้จักเขามากกว่านี้ก็คือไปดูจูเลียครับ เราจะเห็นเขาเลยนะ
Larkin Moosh.
เขาจะอยู่บ้านจูเลีย
Fuzzy Fazur.
แต่ตอนนี้น่าจะย้ายออกมาแล้วนะ
Brapna Guibi Vazoo.
ถ้าจำไม่ผิดอะ ผ่านไหมเนี่ย
Yebu
50%
Honka. Fuzzy.
Javi!
ฮะ
Schwabi Frong Panache.
ตลกเรื่องอะไรกันนะ ไม่ผ่านครับ50ต้อง friendly อย่างเดียวเลยเนาะโอเค funny ไม่ได้ด้วย
Bonnie Bravi?
โคตรเศร้า
Mm-hmm. <laughs> Oh, Yibs.
ถามอันนี้ก็ได้ครับถามเกี่ยวกับวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
Hexanoy. Flurry Finalibo.
ไม่ผ่านด้วยว่ะ เราต้องให้ความรู้อย่างนี้เหรอ
Trangela Shopsim?
ลองดูลองดู
Merno Ah.
ผมจะพยายามทำมันที่มันผ่านอะ
Bonkara Simbisi. Klim.
มันต้องเป็นคำสั่งสองป่ะ
Freba.
ให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
From. Almost.
ไปไหนอะหนูอะ
Bethate Pelka.
ดู
Kumiao Bouchard Motion.
แก๊งนี้คุยคนเดียวเก่งโคตรเลย โพลี่ก็คุยคนเดียวเก่งครับโหง่วงนอนแล้วเนี่ย ผมทำไปตรงนี้ให้ผ่านก่อนละกันก็คือนี่แหละครับ friendly เนี่ยแหละ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ได้ไอ้ตรงนี้ง่ายสุด ก็ใช้ step ตัวเนี้ยเพื่อผ่านระดับตัวนี้ไง ประมาณ4รอบครับ4รอบก็ผ่านโอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เลยดีกว่าไหมเฮ้ยใครวิ่งมาวะ นี่มันใครคุ้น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  ดอลล่าเหรอ อ่านไม่ทันมองชื่อไม่ทันด้วยแต่คุ้นๆครับตัวละครที่ผมสร้างนะ
Batoy Skiba.
แล้วดูคุยกัน นี่ไงเห็นป่ะ
All you.
แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ผ่านแล้ว
Uh-huh. Oh!
ฮะชึบ
Baribi.
เรียบร้อย
Dumse Bruhana.
การทำ step friendly ตัวนี้ interact
Ah, Breezy Garna Phoenix.
ภารกิจรายวันก็ประมาณนี้ครับ
Nilsy.
พร้อมนอน เดี๋ยวบอกลาเขาก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เราจะไปทำงาน up สายงานกัน
Bora. Shabu? Ale. Riza Chuva.
สู่ระดับที่4 แล้ว
Yali. Mubna.
โอเค แจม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 
Fuma Samsamba.
วันนี้ก็ให้เขานอนเรียบร้อยผ่านแล้วครับนี่ไง
Bonji.
สวย
Sarefi Pard.
เจอกันพรุ่งนี้ครับผมตอน up สายงาน part นี้การ up สายงานการเรียน skill ไม่ได้ทำเลยครับ เพราะว่าผมทำ skill ให้ครบแล้วไง ก็เลยไม่ได้ทำเพิ่มเติมเลย รอ up สายงานกันเลย ชึบ พร้อมไปทำงานพรุ่งนี้กัน โอเคเรียบร้อย เราระดับ 4 เรียบร้อยครับ skill ที่ใช้ก็คือ logic กับ charisma แล้ว คราวนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะ คราวนี้เราต้องใช้2 skill นี้ที่มากขึ้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเรียน skill นี้เพิ่มเติมก่อน เพราะว่าตอนนี้เราหยุดและหยุดยาว 3 วันแจมๆอ่ะฮะ part นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ และเดี๋ยว part หน้าเรามาลุยตัวนี้กันนะ เพราะผมต้องไปพื้นที่แบบใหญ่ๆครับ ไปสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยที่คนเยอะๆ เราจะได้ทำตัวเนี้ยได้ง่ายไง ถ้าเราแบบนั่งหาบริเวณรอบๆอ่ะมันจะช้าครับ คนเขาไม่เดินกันหรอก เขาก็ไปพื้นที่มอไปพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็จะเป็น part หน้าเดี๋ยวเรามาทำตัวนี้กัน โอเค วันนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้าเช่นเคย กับจอมโจรวิโอล่าของผม
Smind.
วันนี้ ไปแล้วครั
Hmm.
บ ทีวีก็มีวิโอล่า มาเล่นเกมคอมดู เหมือนคนบังคับเลยหนูเลยเนี่ย <laughs> สุดเศร้าใจเลยทีเดียว